พริกขี้หนูสวน แต่ไม่ได้อยู่ในสวนอยู่หลังบ้าน นี่ก็ต้นพริกนะ ต้นพริกนี่อายุสองปีนะ สูงประมาณสองเมตรครึ่งนะ ผมก็ตัด ตัดออกให้เหลือประมาณเมตรครึ่ง สองอาทิตย์ แตกใบใหม่ แตกยอดใหม่ นะ ให้ชมนะ สองอาทิตย์ แตกใบใหม่ ยอดใหม่ งามกว่าเดิม เดี๋ยวก็ออกลูกใหม่ นี่มาแล้ว เห็นไหม นี่นี่กำลังจะมาใหม่แล้ว นี่อีกยอดหนึ่งกำลังจะออกดอกนะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอการทำเสาต้นพริกสองปี หลังบ้านคุณแม่ สวัสดีครับ